มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ เรียนไปเรียนมามาพ่อไอ้ครับพี่น้อง แมนบ่นี่ว่าเป็นแมนแหละครับ ผมว่ามันมีแต่ผมสวยผู้เดียว <laughs> ไปก็ไปด้วยกันครับมาก็มาพร้อมกันครับ โอ้ยเขามาอยู่นี่ไปเกินกันบันไดอย่างนี้ คนน่ะ นี่ครับ เจอท้ายพี่เอครับท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยไปลงใส่เนาะเนาะ นี่ครับไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูบังฝุ่นพี่เอปัดแบบปั๊บปั๊บแบมแบมนะครับ นี่ โอ้บังฝุ่นคืองามเถอะวะ อ๋อทางนี้กับพี่อับอะไรเอา สอดลอดขี่ตะเลียขึ้นมาครับ พี่น้อง อันทาง ก็ที่เขาใส่ทางหนึ่งก็ลอดขี่ตะเลียมาโอ้ อย่างเนี้ยอะไรดอก ดูบางฝุ่นพี่ปัดไปครับนี่จะบ่อยเสียง ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน นี่ครับไปเสียงดอกไอ้ไปน้ำกันนี่ละ แต่บ่เสียงไว้เฮ้ยบ่เสียงบ่ทันเราดินี่ เพราะว่าอย่างว่าที่ผมต้องได้ไปเติมก๊าซอีกนะครับ
ยังตัว นี่แหละจ้ะ
นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถหล่อครับท่านผู้ชม นี่ครับกำลังแซงขึ้นมาครับ รถหล่อครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง สวยงามครับ นี่ครับผม หลายกาดนักนะ วัยรุ่นวุ่นวายครับ เหตุของเสียเสกนะครับผม นี่ครับโอ้มีแต่รถดังเลยครับมีแต่รถดังใน YouTube ทั้งนั้นเลย มีแต่รถดังในโลกออนไลน์เลยครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นรถพ่วงนะครับท่านผู้ชมเลย ผู้ใดเนาะเนาะแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โหลครับ ฮัลโหลครับ
ถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ถึงไอ้ โนนสูงครับเฮียครับ
โอเคจะได้จัดจัดคิวถูก
ครับผมครับ
คุณถึงสารคามคุณทักมาหานะ
ครับผมครับ <laughs> เฮียโทรมาครับท่านผู้ชม เอ๊ะจะได้ไปลงใส่วะ ถึงสารคามแล้วโทรมามาสั่น นี่ครับไปแซงครับพี่น้อง เราต้องจวดแล้วครับ เอออยากฟังเสียงแต่หวานๆเนี่ยบัดนี้เนาะ โอ้ยอย่างนี้ไอ้เหี้ยไปแล้ว <laughs> ต้องแซงนะครับ เอาซ้ายครับ รถหลังเยอะนะครับ เจอทั้งรถหล่อทั้งรถสวยเลยครับท่านผู้ชมคลิปนี้ เป็นรถพ่วงนะครับรถพ่วงน่าจะแลนซ้ายหรือแลนหินนี่แหละ นะครับผม ส่วนพี่เอกอะไรออดพุ่นแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงโนนสูงนะครับท่านผู้ชม ผมมาแล้วเฮียเราอยู่โทรน้ำมา น่าจะรถรถจะใช้ปูนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะทางร้านน่าจะใช้ปูน โอ้ยอยากนอนเนาะพี่น้องแม่นบ่ ไปว่าได้เด้
อยู่ร้านถ้าได้มีคนหัวจากคนเราเลยโทรมา บอกว่าเราโทรมาสักพักนะ ถามว่าพ่อกันไปใส่นะ บ่เห็นหอดบ้านบ่เห็นหอดร้านจากคน
แม่มันจะได้ลงเอ่อ
โอ้ไก่
โอ้รู้อ่ะ โอ้เนี่ยไปร้านเบิดเนี่ย เพราะว่าท่านได้รู้ว่าไปไหนแบบนี้นะ เราบ่อยไปหอดนะโทรหาเราเนาะ นี่ครับผมตามถ่ายคลิปรถพี่เอก่อนครับไปด้วยกันครับผม นี่ครับดูจังหวะครับท่านผู้ชม อ่าโอ้แต่ว่าพอเห็นอันนี้วะ นี่ครับผมจะออกนะครับออก ออกแล้วก็กันไว้พี่เอครับนี่ปั๊บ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 พี่เอออกครับ
บ่ออกก็
บ่ออกโอ้ย เงินหลาย บ่อย่างก็บ่ออก <laughs> แล้วกินข้าว <laughs> แล้วกินข้าวครับพี่น้องโอ้ยเลยมาเห็นแล้วซ้ำเห็นหลายงั้นผมออกก่อนนะครับพี่เดี๋ยวผมไปเติมก๊าซก่อนครับ เติมก๊าซรอ นะครับ
ก็จะกินข้าวกับปลาแดก
แล้วกินข้าวไปพร้อมขับรถไปพร้อมนะครับนี่แหละครับไม่ได้นั่งกินดีๆดอกพี่น้องผมบอกซื้อนะ คือกินหยังแล้วก็เลี้ยวนะครับปั้นกินทั้งรถไปเลยนะครับ เวลานอนก็ไม่ได้เป็นหลับเป็นตื่นนะครับเสด็จขึ้นยามใดก็ต้องไปนะครับ ต้องรีบไปนะครับ แต่ว่าง่วงยามใดก็นอนนะครับ ไม่นอนไม่ได้ครับมันจะ เอ่อ ได้ไปเก็บผักครับ มันนี่ได้ไปเก็บผักบุ้งครับ <laughs> บ่นอนบ่ได้ แต่นี่ก็เหงานอนงงงางงางเนี่ยดีนะมาพ่อเขาเจ้าว่างั้น ทั้งเสียงบีบแต่ทั้งอะไร ทั้งมาพ่อรถไอ้เย่ก็เป็นหูบซืนกันไหมอย่างน้อยคุณขับรถงามอ่ะ นะครับผม ตอนนี้ก็ถึง กำลังจะเข้าตลาดแคนะครับ แต่ยังไม่เข้าหรอกครับอีกไกลอยู่ <laughs> พอเขาออกจากโน้นสูงมากกันเนาะ นะครับผม ผมก็จะต้องไป เติมก๊าซซะก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจจะมีพี่เอกเดี๋ยวพี่เอกมามามาทันผมอีกนะครับ ยังไงก็ต้องทันอยู่แล้วแหละ ไปถ่าเติมก๊าซอีกจะสิ เป็นเกือบครึ่งชั่วโมงเอาไปสี่สิบนาทีนะครับ อย่างน้อยเรากินเขาแล้วเนี่ยเราอีกหม่ำใส่ผมอีกนะครับตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่แปดสิบนะครับ แปดสิบ ห้านะครับผม น่าจะยังไม่ถึงล้านนี่หลายคันนะนะครับผมว่าเนี่ย น่าจะแบบ โอ้เลยอยากหลายคันครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้พากันเติมการไม่ตั้งแต่ อ่าสินสุรินทร์เลสซิ่งส่งมาแล้วครับ ส่งตอบกลับมาแล้วว่าขอบใจหลายๆบักคำน้อยอะไรนั่น <laughs> คันอยากเอามาเอาอีกเด้อเพิ่นนี่วางทีนะ <laughs> บ่ทันได้เอาหรอกครับ อ่า กันได้ล้านหนึ่งนี่เอาอยู่ ถ้าให้หนึ่งล้านบาทนี่กู้นะครับ สำหรับสินสุรินทร์น่ะ ผมเป็นลูกค้าเก่าเลยอ่าได้ว่าล้านหนึ่งอ่ะ ล้านหนึ่งสิเฮ็ดหยังวะเอามาซื้อหยังวะ หนึ่งล้านบาท โอ้แต่ว่าดอกดอกแพงว่ะ อ่ะยังไงก็โทรมาให้มายื่นข้อเสนอผมแล้วกัน <laughs> ถ้าที่ให้ผมมา ผ่อน เดือนละสองหมื่นเนี่ยเดือนละหมื่นเนี่ย เออ เงินล้านเนี่ย เอาแล้ว ผมจะไปลงทุนอีกเยอะแยะนะครับโครงการในหัวนี่ เต็มเปี่ยมแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้มีแต่โครงการ <laughs> โอ้เรื่องโครงการนี่หลายบทเพราะว่าผู้ใดหรอกพี่น้องเออ แต่ว่า เป็นกำลังใจให้ครับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับอย่างที่เอ่อ ทุกคนเคยฝันไว้นะครับ เขาฝันแล้วเขาก็ต้องไปมันฮอดครับ เขาตั้งเป้าไว้แล้วเขาต้องไปมันฮอด นะครับ จะได้เอ่อ เลี้ยงครอบเลี้ยงควายเจ้าของได้อย่างนี้นะนะครับ ข้างหลังก็จ้องที่จะแซงจ้า เอาแซงอยู่ก็ได้ เข้าซ้ายครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณอ่า อีซูคันเหลืองด้วยนะครับสำหรับเสียงแก๊สเสียงแต่นะครับถึงจะแบบไม่สุดนะครับ <laughs> แต่ก็โอ้แต่ก็ดังดีแต่ว่าโปดๆเลย นะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับถ้าผมบอกยังผิดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ